สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนาะ ขอบคุณพี่น้องจ๋าที่มาซอยฟังป้าเดือนเม้ามอยเว้าคุยกันเนาะเว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะ พี่น้องจ๋าแล้วก็ขอบคุณหลายๆทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะค่ะเนาะที่มาให้กำลังใจป้าเดือนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ป้าเดือนจะเป็นภาษาลาวเนาะค่ะเนาะ <laughs> คลิปนี้ป้าเดือนจะขอเว้าเป็นภาษาลาวเนาะเปลี่ยนกันเดี๋ยวไทยแด่ลาวแด่เนาะนะคะ เรื่องมีอยู่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งของป้าเดือนนี่แหละ นางมาแต่งงานอยู่นี่ นางก็มาแต่งงานอยู่นี่เนาะมากันที่แรกนางก็มากันสองคนกับสามีก่อนเนาะมาแต่งงานอยู่เยอรมันแล้วบัดนี้อยู่บ่โดนอยู่ได้บ่โดนนางก็ไปรับเอาลูกมาจากเมืองไทยเพราะนางมีลูกติดอยู่สองคนเนาะค่ะเนาะแล้วบัดนี้สามีนั่นก็ยอมให้นางน่ะไปรับเอาลูกมาอยู่นำกันอยู่เมืองไทยแล้วบัดนี้เอาลูกมาเรียนอยู่เยอรมันนี่แหละลูกก็เรียนเก่งๆเด้พี่น้องจ๋าลูกก็เรียนเก่งๆสอบแล้วก็เขาเรียนสายอาชีพได้กันทุกคนเลยอ่ะแล้วลูกก็ยังเรียนสายอาชีพอยู่ยังบ่ทันจบเนาะแล้วมื้อนึงเพิ่นก็มีแผนว่าจะไปเที่ยวเมืองไทยกันเนาะค่ะเนาะก็เลยว่าพาครอบครัวกันน่ะไปเที่ยวเมืองไทยกันทั้ง4คนพ่อแม่ลูกเนาะแต่ลูกน่ะมาอยู่เยอรมันก็ได้หลายปีเพราะว่าตั้งมาตั้งแต่เด็กน้อยจนกระทั่งมาเรียนสายอาชีพเนาะค่ะเนาะก็เรา15 16แล้วล่ะประมาณนี้ล่ะก็ได้กลับไปเที่ยวไทยกันความเป็นแม่เนาะก็ดีใจแม่นบ่ล่ะความเป็นแม่ก็ดีใจว่าครอบครัวเฮาจะได้กลับพร้อมกันพ่อแม่ลูกเนาะอาจจะไปเที่ยวแต่ลูกนะบ่แม่นลูกเพิ่นเด้ออย่างที่ป้าเดือนเว้ามานางมีลูกติดมาจากเมืองไทยนางเอามาเรียนอยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะ แล้วมื้อนี้ก็ไปเรียนไปเที่ยวเมืองไทยกัน เขาก็เฮ็ดเรื่องกันไปนั่นแหละไปตอนช่วง ฤดูที่โรงเรียนปิดเทอมเนาะพอโรงเรียนปิดเทอมนี่เขาก็ คนที่มีลูกเนาะค่ะเนาะในเยอรมันเนี่ยคนที่มีลูกจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าจะออกเที่ยวในแต่จักเทื่อหนึ่งก็ต้องคอยให้โรงเรียนปิดก่อนเขาจะได้เอาลูกไปนำเพราะว่าช่วงลูกเรียนเนี่ยเขาจะไปใดบ่ได้จะได้คอยดูแลลูกว่าลูกไปโรงเรียนการเรียนลูกเป็นจังไดอิหยังจังซี่นะก็จะไปได้บ่ได้ก็จะต้องคอยในช่วงฤดูที่ว่าโรงเรียนปิดเทอมเนาะค่ะเขาจึงจะได้ไปโรงเรียนกันนะคะ แล้วบัดนี้อากาศพอนางก็ได้ไปลงก็ได้ไปเที่ยวกันผัวก็ซื้อตั๋ว4ใบไป เที่ยวไทยกันก็มีความสุขกันนะเนาะค่ะเนาะไปอยู่เมืองไทยก็มีความสุขกันดีพอจักพักหนึ่ง อยู่ได้บ่โดน พอใกล้สิฮอดมื้อกลับมาจากเที่ยวนี่ล่ะก็ใกล้สิฮอดมื้อกลับจากไทยมา บ้านเยอรมันนี่ล่ะไอ้พ่อนั่นก็ไปบอกลูกอีกคนหนึ่งนะคะลูกมีสองคนไปบอกลูกอีกคนหนึ่งบอกว่า เธอบ่ต้องกลับเยอรมันนะเธอบ่มีสิทธิ์กลับเยอรมันเพราะฉัน ไปที่อำเภอแล้ว ให้เธอออกจากทะเบียนบ้านฉันแล้วเธอบ่มีที่ไปแล้วแล้วเธอก็ไปบ้านฉันบ่ได้ โอ้พี่น้องจ๋า ตกตะลึงกันเบิดเลยล่ะค่ะ ตกตะลึงกันเบิดเลยบ่คิดว่าเขาจะสามารถทำแบบนี้ได้อยู่ๆเนี่ยเขาบ่เคยเว้ามาก่อนเลยนะว่าจะบ่ให้ลูกคนนี้กลับว่าจะให้ลูกคนนี้ไปอหย่างเสียเขาบ่เคยเว้ามาก่อนเลยเพราะอยู่ๆมาบอกว่าเธอบ่ต้องกลับแล้วนะเยอรมันเพราะฉันจะบ่ให้เธอกลับแล้วฉันไปเอาเธอออกจากทะเบียนบ้านฉันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเธอจะต้องอยู่เมืองไทยนี่ฉันบ่ให้เธอกลับแล้วว่าซั่น แล้วเฮ็ดจังไดล่ะเด็กน้อยอ่ะพี่น้องจ๋าเด็กน้อยยังต้องเรียนหนังสือ เด็กน้อยยังต้องเรียนหนังสือแล้วก็เรียนบ่ทันจบแล้วเรียนอยู่สายอาชีพโรงเรียนสายอาชีพเนี่ยอีกบ่กี่ปีจักปีกว่าๆนี่ลูกก็จะเรียนจบมีใบประกาศที่จะไปประกอบอาชีพได้แล้ว อันนี้มาบอกลูกกระทันหันว่าบ่ให้เธอกลับเฮ็ดจังไดล่ะ แม่ก็เว้าบ่ได้ แม่ก็บ่กล้าเว้าแม่ก็พัดย้านผัวเพราะว่าอีหยังที่นางย้านผัว เพราะว่า นางเว้าภาษาบ่ได้นางบ่เก่งภาษานี่ล่ะ Pa Duern ยังบอกกับทุกคนเด้อค่ะว่าคันบ่ว่าเฮาไปอยู่ที่ใดพยายามเด้อค่ะร่ำเรียนอย่างน้อยๆว่าเฮาบ่จำเป็นต้องเก่งเฮาบ่จำเป็นต้อง perfect แต่เฮาต้องสามารถที่จะสื่อสารกับคนนั้นได้เฮาสามารถที่จะอธิบายเรื่องหยังๆให้กับคนคนนั้นฟังได้ว่าเพราะอีหยังเหตุการณ์อีหยังอย่างแต่แบบเนี้ยเฮาต้องเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ก็เพราะว่าภาษาเด้อค่ะถ้าเฮาบ่ได้ภาษานี่ก็คือเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้เลยนะคะเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้เลยแล้วบัดนี้นางบ่ได้ภาษาเนาะนางบ่เก่งภาษานางก็เลยต้องจำใจทิ้งลูกผู้หนึ่งไว้เมืองไทยแล้วเอาลูกผู้หนึ่งมา เด็กน้อยล่ะคะ แล้วเด็กน้อยล่ะ บ่อยากคิดเลยเนาะ ว่าเด็กน้อยเนี่ย ในความรู้สึกของเด็กน้อยน่ะจะเป็นจั่งใด เพราะเขาก็ยังเรียนอยู่อีกปีกว่าๆ หรือ 2 ปีนี่เขาก็จะจบแล้ว แล้วบัดนี้เขาต้องมาทิ้งการเรียนกลางคันเนี่ย เขาสิมีความรู้สึกจั่งใด แม่ก็ต้องกลับ ตัวเองต้องอยู่โดดเดี่ยวในเมืองไทยคนเดียว น้องอีกคนหนึ่งก็ต้องกลับไปเยอรมันต้องไปเรียน แล้วโตสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดเนี้ย พี่น้องจ๋า มันสุดแสนที่จะอัดอั้นตันใจแท้ๆ นะ คันว่ามีสามีแล้วมาเฮ็ดจั่งซี้กับเราเนาะ แล้วบัดนี้ เด็กน้อยนั่นก็บ่ได้กลับเยอรมันดอกเด้อพี่น้องจ๋า เขาก็อยู่เมืองไทยนะ หางานเฮ็ดไปเลยอยู่เมืองไทย เอ้า ผู้ใดมาแล้วบัดนี้ เอ้า หมาน้อยเข้าบ้าน <laughs> เขาก็หางานเฮ็ดอยู่เมืองไทยเนี่ยแหละค่ะ เขาก็เลยบ่ได้เรียนต่อ บัดนี้เขาก็เลยกลับไปเรียนอีก อยู่ได้บ่โดนมั้ง เขากลับไปหาเรียนอีก แบบว่าเรียนแบบว่าไอ้สายแบบอื่นๆ น่ะ ที่เขาพอจะเรียนได้ แต่บัดนี้เขาก็เรียนบ่ทันคนน่ะ พี่น้องจ๋า เขาก็เรียนบ่ทันคนอื่นๆ คันหมู่อื่นๆ เขาคือกัน เขาก็เลยออกจากการเรียน เด็กน้อยผู้นี้ก็เลยเสียอนาคตไปเลยเนาะพี่น้อง มันสุดแสนที่จะอัดอั้นแทนแม่ แล้วก็แทนลูกที่ว่าพ่อบ่เอาลูก เพราะอีหยังจั่งบ่เอาลูกก็บ่ฮู้เนาะ น่าเป็นหยังจั่งบ่เว้ากันก่อน ตอนที่เฮาอยู่เยอรมันบอกว่าฉันบ่ให้เธอไปนะ เด็กน้อยมันจะได้เกียมตัวเนาะ ว่ามันจะเฮ็ดจั่งใดอีหยังจั่งซี้นั่นนะ แล้วบัดนี้อยู่ๆ มาบอกกัน จั่งแบบนี้เด็กน้อยมันก็ฮับบ่ได้ มันก็อยู่เมืองไทย แต่ก็อยู่เมืองไทยล่ะตอนนี้นะคะ อยู่แบบว่าคงจะกลับไปหาพี่น้องอยู่เมืองไทยนั่นล่ะ ก็ไปหางานนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ด แต่แม่อยู่ทางนี้ก็ส่งเงินให้อยู่บ่อยๆ นะคะ แต่แม่อยู่ทางนี้ก็ลาวนางก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานเด้ล่ะ นางก็บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็เพราะเรื่องภาษานี่อีกคือกันนะพี่น้องจ๋า ก็มีหลายๆ คนน่ะ คือว่าการที่เฮาบ่เก่งภาษาก็บ่สามารถที่จะออกไปเฮ็ดงานได้เนาะ เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ที่จะสื่อสารกันบ่ฮู้เรื่องเนาะ แต่เด็กน้อยอีกคนหนึ่ง ลูกอีกผู้หนึ่งนั่นเขาก็มาเรียนอยู่เยอรมันนี่แหละ เขาก็เรียนจบแล้วมีงานเฮ็ดแล้ว พอเขามาจบแล้วมีงานเฮ็ดแล้ว เขาก็ออกบ้านได้ล่ะ เขาก็ออกบ้านไปอยู่อีกที่หนึ่ง เขาก็บ่ยอมอยู่กับพ่อคือกัน เขาก็บ่ยอมอยู่กับพ่อกับแม่ เพราะว่าเขาก็ย้านว่าเขาก็โดนแบบปลดคือกันนะคะ เพราะว่าแม่ก็บ่สามารถที่จะทัดทานอีหยังได้เลย แม่บ่สามารถที่จะซอยลูกคนใดได้เลย คือว่านาง จั่งว่าล่ะ นางบ่แข็งแรงนะคะ นางบ่แข็งแรงที่จะไปต่อปากต่อคำหรือไปต่อเว้าหยัง นางเองก็ย้านผัวคือกันเนาะ ตอนที่ว่า <coughs> อยู่บ้านก็คือกัน เพราะว่าคันนางจะไปบ้านหมู่บ้านพวกจั่งซี้ ผัวก็สิบอกว่า เจ้าไปเท่านี้นะ เท่านั้นนะ จักโมงเนี่ยเจ้าต้องกลับนะ คันเจือข่อยสิไปฮับเจ้า เจ้าต้องมายืนอยู่ถนนแล้วนะ บ่แม่นข่อยต้องไปตามเจ้าในบ้านเด้ จั่งซั้นเลยเด้ ผัวเขาอะ แบบว่ากดดันกดขี่นางมากๆ เลย ก็เป็นตาน่าสงสารลาวอยู่ดอกเนาะพี่น้องจ๋า Pa Duern ว่าคนเฮาเนี่ยบางครั้งบางคราวน่ะ เฮาก็บ่สามารถที่จะ เฮ็ดอีหยังได้เพราะว่า เฮามาอยู่เมืองนอกเฮาก็อาศัยเขาแม่นบ่ล่ะ แล้วก็เฮาก็เอาลูกมานำแล้วบัดนี้คันว่าเป็นแม่ที่บ่แข็งแรงก็นี่แหละก็จะเป็นอยู่จังซี่เนาะคันว่าเป็นแม่ที่แข็งแรงก็บ่มีไผที่จะมาดูแลลูกเขาได้คือเขาจะสามารถปกป้องลูกได้ว่าจะเฮ็ดหยังลูกกับลูกฉันจังซั่นจังซี่บ่ได้นะอีหยังจังซี่แม่นบ่ล่ะแต่อันนี้เธอก็บ่แข็งแรงขนาดนั้นเธอก็บ่กล้าไปต่อปากต่อคำกับเขาแล้วเธอก็จำเป็นต้องทิ้งลูกเอาไว้เมืองไทย แล้วก็ตัวเองก็ต้องกลับมากันสองคน สามคนกับลูกสาวอีกผู้หนึ่งเนาะนะคะนี่แหละ หลายๆคนก็คิดแต่ว่ามีผัวฝรั่งแล้วดีมีผัวฝรั่งแล้วเขาเอาลูกเอาเต้าเขามันเป็นบางคนเด้อพี่น้องจ๋ามันเป็นบางคนเพราะว่าบ่ทุกคนไปเนาะมันบ่ทุกคนไปที่ว่าอาจจะดูแลเขาแล้วก็ดูแลลูกเขาได้แบบถึงฝั่งถึงฝาขนาดนั้นเนาะแล้วก็อยู่กับตัวของเขาเองนะนำล่ะพี่น้องจ๋าอยู่กับตัวของเขาเองแล้วว่าเขาจะปกป้องครอบครัวได้เท่าใดเนาะนะคะคันเขา บ่แข็งแรงและปกป้องครอบครัวเขาบ่ได้ เขาก็ต้องโดนเขาเหยียบย่ำเขาอยู่ตลอดเวลาโดยที่เขาบ่สามารถที่จะเฮ็ดอีหยังเขาได้เพราะฉะนั้นอย่าเด้อค่ะเฮ็ดอีหยังก็ตามเขาจะต้อง ปกป้องครอบครัวเขาให้ได้ปกป้องลูกเขาให้ได้เนาะคันเขาเป็นแม่เนี่ยเขาเป็นแม่ถ้าเกิดว่าเขาปกป้องลูกเขาบ่ได้เนี่ยลูกเขาจะไป อยู่แบบใด ลูกจะขอความช่วยเหลือจากเขาได้จังไดในเมื่อคันมาอยู่เมืองนอกเนี่ยลูกก็จะต้องคิดว่าเขาเป็นแม่แม่จะต้องดูแลปกป้องเขาได้คุ้มครองเขาได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแม่เนี่ยแล้วเขาคุ้มครองเขาบ่ได้เนี่ย ก็เขาก็จะไปเฮ็ดจังไดล่ะเขาก็บ่สามารถที่จะ ดูแลตัวเองก็บ่ได้คันเขาปกป้องลูกบ่ได้นะคะลูกของเขาเนาะเขาเกิดว่าจังไดก็ตามพี่น้องจ๋าเขาจะบ่ปล่อยเขาแน่นอนเขาจะบ่ปล่อยเขาแน่นอนแต่เธอก็บ่ได้ทิ้งลูกนะเธอก็บ่ได้ทิ้งลูกเพราะว่าถึงว่าลูกจะอยู่เมืองไทยแล้วก็ ส่งเงินให้ลูกที่จะไปเรียนวิชาชีพหรือว่าจะไปเรียนอีหยังต่างๆอย่างเงี้ยแล้วแต่ลูกสิอยากสิไปแต่ก็ใจหนึ่งอะนึกถึงหัวใจลูกเนาะพี่น้องจ๋าเด็กน้อยนะสิเฮ็ดจังไดเขาสิมันสิจะ ขมขื่นแค่ใดพอมาทิ้งแม่มาทิ้งไปทิ้งอยู่เมืองไทยอยู่ผู้เดียวอย่างเสียตัวต้องไปสร้างชีวิตใหม่ตัวต้องไปนับหนึ่งใหม่ตัวต้องไปผจญภัยอยู่ลำพังผู้เดียวใหม่ในเมืองไทยที่แบบว่าเขาเคยจากมาโดนมันมาละแม่นอยู่เขาอาจจะเกิดอยู่เมืองไทยแต่วันนี้เขาจากมาโดนการเรียนการอย่างเขาก็เปลี่ยนแปลงไปเบิดแล้วเขาจะไปนับหนึ่งใหม่นะมันก็อาจจะทันอยู่แต่อาจจะช้ากว่าคนอื่นแด่เนาะนะคะพี่น้องจ๋าป้าเดือนอยากจะฝากไว้เด้อค่ะทุกคนจ๋าการที่เขามาอยู่เมืองนอกภาษาเด้อค่ะอย่างน้อยๆเขาก็ต้องดิ้นรนเรื่องภาษาได้จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะอย่าปล่อยเลยตามเลยอย่าคิดว่าโอ้เดี๋ยวมีผัวเนาะผัวเฮ็ดอันนั้นให้ผัวอันนี้ผัวก็ดูแลอันนั้นผัวก็ดูแลเขาบ่จำเป็นดอกผัวจะดูแลทั้งหมดอย่างสิมันบ่แม่นนะคะเขาต้องดูแลตัวเขาเองให้ได้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะนะคะ แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ จังใดก็ฝากคลิปนี้ของ Pa Duern แด่เด้อค่ะ จังใดก็คลิปเนี่ย Pa Duern ต้องลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ Pa Duern ได้เด้อจ้า ทุกๆ Subscribe หรือทุกๆ กดไลค์ กดแชร์ นั่นคือกำลังใจของ Pa Duern เนาะค่ะเนาะ ที่ Pa Duern จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ จังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันได้เด้อค่ะ คลิปนี้ Pa Duern ต้องลาไปแล้วเนาะ ขอให้มีความสุขเด้อค่ะ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน แล้วก็มีพลานามัยที่สมบูรณ์เนาะ จังใดก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งความมุ่งมาดปรารถนานะคะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ